โค้ชปาร์คลั่นประกบอุ้มธีราทรเกมไทยจอด สนามเวียดนามสุดเละ มาโน่ลั่นไม่อุด มุ้ยต้องแยกซ้อม ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเกมรอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยนักเตะทีมชาติไทยครับที่เดินทางไปถึงเวียดนามตั้งแต่เมื่อวันก่อนนะครับก็ได้ลงฝึกซ้อมที่สนามมิดินสเตเดียมเมื่อวานนี้นะครับในวันที่ 12 มกราคม ซึ่งสนามแห่งนี้เนี่ยถูกสร้างมาตั้งแต่ปี 2003 นะครับนับรวมอายุจนถึงตอนนี้ก็ 20 ปีแล้วนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยสนามปัจจุบันเนี่ยจุแฟนบอลได้ 40,192 ที่นั่งนะครับ ก็เท่าที่ผมทราบเนี่ยตอนนี้มีแฟนบอลไทยเนี่ยจะไปดูเกมที่สนามมิดินประมาณ 100-200 คนเองนะครับก็ถือว่าน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับสัดส่วนจำนวนที่นั่งทั้งหมดที่ 40,000 กว่าที่นั่งเนี่ยนะครับ โดยสภาพสนามเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับตอนนี้ที่แย่มาตั้งแต่หลังจบซีเกมแล้วนะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาตอนนี้ก็ยังแย่อยู่นะครับ และแย่กว่าเดิมด้วยนะครับหญ้าเนี่ยแห้งกรังเลยนะครับไม่เต็มพื้นที่พื้นไม่เรียบนะครับมีทรายปนๆมีดินปนๆนะฮะก็ดูตามภาพเอาแล้วกันครับว่า สภาพสนามพื้นสนามพื้นหญ้าเนี่ย แย่ขนาดไหนนะครับก็ต้องบอกว่า เล่นแบบนี้เนี่ยเสี่ยงต่อการบาดเจ็บพอสมควรนะครับซึ่งนักเตะไทยก็ลงฝึกซ้อมไปแล้วนะครับ โดยสถิติที่น่าสนใจในการเยือนสนามแห่งนี้นะครับของทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ต้องบอกว่าสถิติดีนะครับไม่เคยแพ้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับโดยครั้งล่าสุดที่มาเยือนจบด้วยการเสมอกันไป 0-0 ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนปี 2019 นะครับหรือว่าเมื่อ 4 ปีก่อนนะครับหรือถ้าย้อนไปไกลกว่านั้นคือการบุกมาชนะ 3-0 ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเช่นกันครับเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมปี 2015 นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของนักเตะไทยนะครับโมริธีรศิลป์ แดงดานะครับกองหน้าที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 กับมาเลเซีย ตอนนี้ยิงไปแล้ว 6 ประตูเนี่ยต้องแยกซ้อมนะครับ ก็อย่างที่มาโน่บอกไปนะครับว่าต้องใช้การแบบวันต่อวันเลยนะครับซึ่งยังไม่แน่ว่ามุ้ยจะลงสนามได้หรือไม่นะครับในการแข่งขันเกมนัดชิงชนะเลิศกับเวียดนามนัดแรกนะครับ ในวันที่ 13 นี้นะครับถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องใช้อดิศักดิ์ไกรษรนะครับที่ลงมาเล่นแทนเขา ในวันรอบรองชนะเลิศนะครับลงเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับซึ่งตำแหน่งอื่นๆไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในเกมกับมาเลเซียก็คงจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากเพราะว่ามาโน่มักจะพูดเสมอครับถ้าอะไรที่ดีอยู่แล้วเขาจะมัก ไม่เปลี่ยนนะครับผู้รักษาประตูก็กำพลปฐมอัครกุลน่าจะได้ยืนเฝ้าเสาต่อนะครับเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันแบ็คขวาสุพนันท์บุรีรัตน์แบ็คซ้ายศศลักษณ์ไหประโคนนะครับคู่เซนเตอร์กฤษดากาแมนจับคู่กับพรรษาเหวิบูลย์ แดนกลางครับตรงกลาง 3 คนนะครับธีราทร บุญมาทันสารัชอยู่เย็นพีรดลฉ่ำรัศมีครับปีกขวาเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาปีกซ้ายเป็นบดินทร์ผาลาครับกองหน้าตัวเป้าถ้ามุ้ยลงไม่ได้ก็เป็นอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ ไปดูการแถลงข่าวก่อนเกมกันบ้างนะครับ park hang seo กุนซือเวียดนามเนี่ยบอกว่าก่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนจะเริ่มครับได้คุยกับทีมงานทั้งหมดว่าวางเป้าหมายไว้ และก็ผู้เล่นทุกคนพูดเสมอว่าพวกเขาต้องการเข้ารอบชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์รายการนี้ ตอนนี้เราเหลืออีก2สิ่งที่ต้องทำครับคือการเล่นให้ดีในนัดแรกล้างตาไทยให้ได้นะครับหลังจากเคยแพ้ไทยมาในเกมรอบรองชนะเลิศเมื่อปีที่แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่โค้ชปาร์คบอกว่าต้องทำก็คือการปิดการแข่งขันด้วยการคว้าแชมป์นำถ้วยกลับมาฉลองและเป็นของขวัญให้กับแฟนๆตลอด 5 ปีที่ผ่านมาในตำแหน่ง ผมแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวให้กับทีมจากอาเซียนคือการแพ้ทีมชาติไทยในเกมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศเมื่อปีที่แล้วนะครับ ส่วนจุดแข็งและจุดอ่อนของไทยนะครับโค้ชปาร์ควิเคราะห์ว่าทีมชาติไทยมีนักเตะที่ดีหลายคน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันดีไทยยิงไป 16 ประตูเสีย 3 แต่เวียดนามยิงได้ 14 ประตูยังไม่เสียสักลูกเลยนะครับจะบอกว่าเวียดนามรู้จักแต่การตั้งรับก็ไม่ถูก เพราะทีมชาติเวียดนามก็ยิงได้ถึง 14 ประตูและเล่นเกมรุกได้ด้วยนะครับโค้ชปาร์คบอกว่ามิดฟิลด์ของไทยดีมากๆสำหรับการเล่นเป็นกลุ่มนะครับโดยเฉพาะสารัชอยู่เย็นรวมถึงผู้เล่นปีกซ้ายและขวาที่เล่นกันได้อย่างยืดหยุ่นเกมรุกดีครับแต่ไม่ถึงขนาดที่เวียดนามจะต้องไปกลัว ซึ่งเกมรุกของไทยที่ดีครับก็มาจากธีราทร บุญมาทัน ซึ่งถ้าหากเราป้องกันผู้เล่นคนนี้ได้ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวนะครับ โค้ชปาร์คปิดท้ายว่าเราต้องการชนะในเกมแรก ซึ่งเขาบอกด้วยว่าได้ให้ผู้ช่วยไปชมเกมนัดที่ 2 ที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมมาด้วยนะครับเกมรอบรองกับมาเลเซียเพื่อสเกาต์ทีมชาติไทย นอกจากนั้นยังมีการพูดคุยปรึกษากับโค้ชคิมพันกรกุนซือของมาเลเซียด้วยนะครับในการ ที่จะเจอกับไทยในวันนี้นะครับเวลา 19:30 น.ด้านมาโน่ โพลกิ้งครับหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยกล่าวในการแถลงข่าวนะครับโดยบอกว่าเราเพิ่งผ่านเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 มาเพียงแค่ 2 วัน เป็นแมตช์ที่สำคัญนะครับที่เราต้องการผลสกอร์ที่ดีออกจากสนามไปนะครับในเกมรอบชิงชนะเลิศนัดแรกนี้ เพื่อจะกลับไปเล่นในบ้านนัดที่ 2 ต่อหน้าแฟนๆเกมในบ้านก็เป็นแมตช์ที่สำคัญมาก เกมนี้น่าจะแตกต่างจากการเจอคราวที่แล้วเยอะเพราะว่าเวียดนามเป็นเต็งหนึ่งในรายการนี้พวกเขามีเวลารวมตัวกันต่อเนื่อง 1 เดือนก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์รวมในทัวร์นาเมนต์ด้วยก็เป็น 2 เดือนที่ได้ซ้อมร่วมกันเวียดนามมีผู้เล่นที่ครบเต็มทีมและมีผู้เล่นที่ดีที่สุดมาร่วมทีมในการแข่งขันครั้งนี้ มาโน่บอกด้วยว่าเวียดนามเป็นทีมที่เล่นหนักดุดันมีเกมรับที่ดีมากและยังไม่เสียประตูในรายการนี้และได้พักมากกว่าทีมชาติไทย 1 วัน ทั้งไทยยังต้องเดินทางด้วยเขามีความได้เปรียบบวกกับการเล่นต่อหน้าแฟนบอลเต็มสนามในบ้าน แต่อย่างไรก็ตามครับมาโน่บอกว่าพรุ่งนี้เราไม่ได้มาตั้งรับเพื่อเอาผลเสมอแน่นอนเราต้องการเล่นตามแนวทางของเราเป้าหมายในเกมนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการได้ผลสกอร์ที่ดีเพื่อกลับไปเล่นในบ้านเกมนัดที่ 2 และมีโอกาสชนะและป้องกันแชมป์ให้ได้เกมในวันนัดชิงชนะเลิศนัดแรกอาจจะเสมอหรือถ้าชนะได้ก็ยิ่งดีนะครับนี่มาโน่ทิ้งท้ายไว้นะครับ ด้านกฤษดากาแมนครับกองหลังทีมชาติไทยกล่าวว่าเกมนัดชิงชนะเลิศนัดแรกเป็นแมตช์ที่สำคัญครับ พวกเราทุกคนคาดหวังว่าเราจะทำผลงานได้ดีในเกมนัดชิงเกมแรกนี้ครับ
ก็พรุ่งนี้เป็นเกมที่สำคัญอยู่แล้วครับ เป็นเกมที่เป็นแมตช์ชิงชนะเลิศครับในเกมแรก เราทุกคนก็คาดหวังว่าเราจะทำผลงานให้ดีในเกมชิงนัดแรกครับ
สิ่งที่ต้องระวังของทีมชาติไทยครับคือพรรษาเหบูลสุพนันบุรัตน์สารัตน์อยู่เย็นเอกนิษฐ์ปัญญาวีรเทพป้อมพันธ์มีใบเหลืองติดตัวอยู่1ใบนะครับคนละ1ใบถ้าหากโดนอีก1ใบก็เกมนัดชิงชนะเลิศนัดที่2จะเล่นไม่ได้นะครับ ส่วนทางฝั่งเวียดนามครับมีผู้เล่นติดใบเหลืองอยู่ก็คือวูวันทานครับกองหลังหมายเลข17โดฮงดุงครับกองกลางเบอร์8กัปตันทีมนะครับบุยเทียนดุงครับกองหลังหมายเลข4แล้วก็โดนวันฮาวครับ กองหลังหมายเลข5นะครับ โดยเกมระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนามครับเกมแรกจะเตะที่บีดีสเตเดียมนะครับกรุงฮานอยประเทศเวียดนามในวันที่ 13 มกราคมครับเวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับแล้วก็จะกลับมาเตะเกมนัดที่2ครับที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมในวันที่ 16 มกราคมเวลา 19:30 น.นะครับช่อง9คอดกด 30 ถ่ายทอดสดทั้ง 2 เกมนะครับ ส่วนกรณีการจะย้ายสนามนะครับมาเตะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในเกมรอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ในวันที่ 16 มกราคมนะครับ ตอนนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันแล้วนะครับว่าจะไม่มีการย้ายสนามอีกแล้วนะครับก็จะเตะกันที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับในเกมนัดชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ